พอแล้ว
เฮ้ยโอ้โหนี่ผ้าห่มอะไรวะเนี่ยเปิดเลยว่ะ
เยอะแล้วเนี่ย นี่ครับ หนึ่งร้อยบาท นับหยดไปเลย
โอ้โหบีบอย่างนี้ก็จะเข้าไป
อืม
นี่นะครับนี่
เขาตอกลง
อ่าตอกลงอ่ะเดี๋ยวผมบีบให้ ยังยังยัง
ยางยางอีกหน่อยหนึ่ง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
แต่ถามว่าหัวหัว
เฮ้ยจานหัวมันแตกว่ะ
ไม่แตกมันเป็นรูงั้นอันนี้มันต้องบีบตรงนี้จริงๆอ่ะ
อ๋อเหรอแล้วไม่ให้บีบตรงนั้นอ่ะ
ก็ถอดออกมาหมดไงให้เขาเห็น นี่ครับ
นี่ต้องเรียกต้องเรียกอาจารย์นะครับเวลา
นี่ฮะ นี่ครับหนึ่งร้อยบาท
อ่า
อ๋อ
ตัวตัวตัวแค่นี้ร้อยหนึ่ง
โอ้ยนี่ได้แค่นี้แหละจริงๆอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยังยังยังไม่หมดนี่ วิธีบีบหมึกเนี่ยบีบไปแล้วอ่ะนี่นะครับกล้องเห็นไหมไม่รู้นะ หมึกจะใส่มาเหลือมาขนาดนี้
อันนี้ร้อยหนึ่งอย่างซีแล้วนะ
อันนี้หัวหัว
ใช่
ไม่ผสมน้ำ
ไม่ผสมส่วนมากจะผสมแหละ
แต่ถ้าผสมน้ำก็ได้ตัวยาวขนาดนี้
L
อ่า L หนึ่งโอ้ผสมผสมไปเต็ม
มันมี L
L เลย
L หนึ่งอ่ะรู้ว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่
สามฟอยนะครับ
สามฟอยโอ้แพงจังวะ
เดี๋ยวนี้จริงๆแล้วไม่ได้หัวหัวด้วย
อ่ะอันนี้ทีนี้เราจะหมึกกลับคืนได้ไหม
ได้
อ่ายังไม่ต้องกลับคืนดีกว่าวางไว้ก่อน เอาไว้สักเลยอ่ะอันนี้แพ็คไปเลยหนึ่งร้อยบาท
เยอะไปเลย
แพ็คเลยอ่ะ
เดี๋ยวหมึก
อ่ะนี่ครับหนึ่งร้อยบาท เป็นบางเรือนจำ บาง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 เรือนจำก็ตัวยาวขนาดนี้นะครับหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวนึง เดี๋ยวเราจะมา โชว์วิธีพันเข็มขั้นเทพให้ดูนะครับ พันเข็มแล้วโชว์วิธีการสักให้ดูแต่เดี๋ยวอันนี้เราเราดูมือก่อน บางที่ก็ตัวขนาดนี้นะครับหนึ่งร้อยบาท
อืม
บางเรือนจำนะบางเรือนจำอ่าเอาอันเก่าอันเก่าเป็นถุงพลาสติกใช่ไหมครับ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายแล้วทีนี้ สักเนี่ยรายได้มันเป็นยังไงครับอาจารย์
ก็แล้วแต่อาจารย์ศักดิ์ฝีมือหรือเปล่าไม่ฝีมือฝีมือขั้นขนาดไหนถ้าฝีมือดีๆสุดสุดเบอร์หนึ่ง
อ่า หลังนึงแทงหลังหลังนึง
เบอร์หนึ่งในเรือนจำเนี้ยหลังหนึ่งก็หลักหมื่นครับ
หลักหมื่นโอ้ร้อยฟอย
หลักหมื่น เป็นเป็นใช่ใช่เขาจะทยอยจ่าย
หลังนึง อาจจะถ้าแขนหนึ่งไง
แขนหนึ่งแล้วแต่เรา
อาจารย์ฝีมือจะจัดเท่าไหร่
ใช่ถ้าฝีมือจะจัดก็ประมาณสี่พัน
สี่พันนะครับ
ห้าพัน
แล้วถ้าอาจารย์แบบว่าอาจารย์เส้นเข็มมา
อาจารย์เส้นเข็มอ่ะ
ก็แล้วแต่ให้กัน
แล้วแต่ให้กันสามซองห้าซองเผลออาจารย์ออกมือให้อีก
เออเพราะอาจารย์เซียน
อาจารย์เส้น
ลูกศิษย์ไซส์
อยากน่ะ
มาเจอกัน
มันก็ได้ภาพมาออกมาไม่เหมือนกัน
ก็บันเทิง อืม อ๋อวิธีเอาเข็มออกเอางี้นะเอาไฟแช็กลนเอาพลาสติกอันเก่าออกทีนี้เราจะมาพันเข็มเดี๋ยวผมฉีกให้ให้ดีกว่า อ่าเข็มนะครับต้องเอาเชือกฟางที่มันตรงๆนะครับตรงๆแล้วก็หน้ามันสวยๆนะอย่างนี้นะ ก็ถ้าไม่สวยก็พันได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเราก็ต้องมาขี้ให้มันแบนก่อนนะครับ
ฉีกให้มันเล็กหน่อย
อ่าขี้ขี้มันแบน ชี้ให้มันแบนเพื่อเราจะได้ฉีกให้มันเล็กๆแล้วเพื่อไปพันเข็มนะครับดูเราจะทำยังไงนะครับ น้องๆคนไหนไม่เคยเห็นก็ดูนะครับ ข้างในเขาทำกันยังไงหากินเนี่ยนี่คืออุปกรณ์ทำมาหากินเนี่ยทำให้มันแบนก่อน ทีนี้เราก็ฉีกแล้วก็ดู พอไหม
อืม
อ่านี่นะครับประมาณขนาดนี้นะครับ มันลากยาวไปเลย อ่ะ
เขาเรียกให้มันแบนนะ
อ่ารีดให้มันแบน ไม่มีปัญหานะครับ นี่นะครับ นี่ อุ้ยเชือกนี้ไม่ดีไหมดึงนะดึงออกอ่า
น่ะ แต่นี้เขานิยมใช้
นี่
อันนี้กันแล้ว
ถุงพลาสติก
ถุงถุงพลาสติกถุงน้ำตาลทราย
พันง่ายกว่า
มันดีว่ะ
แต่ว่าสมัยก่อนก็แบบนี้เหมือนกัน
สมัยก่อนแรกๆก็ใช้เชือกปอนี่แหละ
เชือกฟาง
เชือกฟาง
อ่าเชือกปอเชือกฟาง อ่ะทีนี้เราก็จะมาเข็มเราพอเราได้มานะครับ เราได้เข็มมาหลายๆอันนะครับเข็มหลายๆอันนะฮะ
มันเท่าหน้าไม้เราอะ
อ่านี่หน้าไม้แล้วนะหน้าไม้แล้วก็ทำเป็นลักษณะ เรียว ของฝั่งนะครับนี่ครับ เรียวลงสองฝั่งเราทำหน้าแบนนะครับทำหน้าแบนแล้วก็นี่เข็มได้เข็มมา แล้วได้เข็มมามันเป็นเข็มเย็บผ้าเราก็ต้องตัดก่อนตัดก่อนนะตัดออกครึ่งนึง
เอาตูดออก
ตัดเอาตูดออกตัดให้มันเท่าๆกันนะครับมันจะพันง่ายถ้าตัดไม่เท่ากันก็พันได้เหมือนกันแต่ถ้าตัดเท่ากันมันจะแน่นกว่าพันง่ายกว่า พอเราได้เข็มมาแล้วก็ ฝั่งไหนหน้าเข็ม